รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เสนอรายการ แรงบันดาลใจแห่งความหวัง
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งกับผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลครับและนี่คือรายการแรงบันดาลใจแห่งความหวัง รายการที่จะมาเพิ่มความหวังและเติมเต็มแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทุกๆคน สถานที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาย้อนกลับไปเมื่อราวๆสัก10 ปีที่แล้วครับที่นี่เคยเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เรียกว่าสึนามิเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 ครับ เสาธงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือสิ่งที่เหลืออยู่เพียงหนึ่งเดียวของโรงเรียนบ้านบางสักโรงเรียนประถมขนาดเล็กที่ครั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างล้วนสูญสลายหายไปกับคลื่นยักษ์เช่นเดียวกับบ้านเรือนเกือบทุกหลังในสถานที่แห่งนี้ครับ คุณผู้ชมครับหลังจากภัยพิบัติครั้งใหญ่ได้ผ่านพ้นไปนอกเหนือจากการเร่งฟื้นฟูสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบ้านเรือนและชุมชนแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องดำเนินการฟื้นฟูไปพร้อมๆกันก็คือการเยียวยาสภาพจิตใจของเด็กๆหลายคนที่สูญเสียพ่อแม่และผู้ปกครองไปจากเหตุการณ์ภัยพิบัติในครั้งนี้และหนึ่งในนโยบายนั้นก็คือการจัดสร้างโรงเรียนแห่งใหม่ขึ้นที่นี่ครับ
จากเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิที่ทำให้มีเด็กกำพร้าไม่น้อยกว่า 600 คน ทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จึงได้มีการจัดสร้างโรงเรียนแห่งใหม่ขึ้นมา ชื่อว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 35 จังหวัดพังงา ภายใต้การดูแลของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโรงเรียนประจำ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช โดยเปิดสอนมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2548 จนถึงปัจจุบัน
จากร่องรอยความเสียหายที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้ 10 ปีให้หลังสถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 35 จังหวัดพังงา โรงเรียนที่จัดตั้งขึ้นเพื่อนโยบายในการรองรับเด็กกำพร้าที่สูญเสียพ่อแม่ผู้ปกครองจากเหตุการณ์ภัยพิบัติธรรมชาติสึนามิเมื่อปี 2547 และยังรองรับเด็กที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาทั้ง 10 ประเภท ซึ่ง 10 ประเภทที่ว่านั้นมีอะไรบ้าง และที่นี่เขามีหลักสูตรการเรียนการสอนอย่างไร เดี๋ยวเราไปคุยกับท่านผู้อำนวยการที่ผมนัดไว้ทางด้านนู้นเลยครับ ว่าแต่ว่าผอ.อยู่ไหนเดินมานี่ยังไม่รู้เลยนะฮะเดี๋ยวถามหาจากน้องแถวๆนี้ดีกว่าอุนิดลงมาพอดีเลย2คนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพอรู้ไหมครับว่าผู้อำนวยการอยู่ตรงไหนครับ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่อยู่ไหนนะ
อ๋อเรียกว่าพ่อใหญ่ใช่ไหมผู้อำนวยการคือพ่อใหญ่งั้นพาพี่ตูนไปหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับงั้นเดี๋ยวไปหาพ่อใหญ่หรือท่านผู้อำนวยการกันครับ
นี่ครับพ่อใหญ่อยู่ด้านนี้ครับ
อ๋อนี่เองพ่อใหญ่นะฮะ
ผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีผอ.
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ผอ.อยู่มาตั้งแต่เหตุการณ์สึนามิเลย
ครับตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะ
ถามผอ.นิดนึงว่าทำไมเด็กๆถึงเรียกพ่อใหญ่กันล่ะครับ
ครับที่เรียกอย่างนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะสร้างความรู้สึกว่าเราอยู่กันแบบฉบับครอบครัวแบบพ่อแบบลูกแบบพี่แบบน้องเพื่อให้เกิดความอบอุ่นความใกล้ชิดครับผม
วันนี้เรื่องคุยถ้าจะยาวนะครับผอ.ครับเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันตรงนู้นหน่อยไหมฮะ
ครับเดี๋ยวก็เชิญทางโน้นเลยครับ
ครับไปกันเลยครับผอ.ครับเมื่อกี้เกริ่นกับคุณผู้ชมไปว่าโรงเรียนแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อรองรับเด็กที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาทั้ง 10 ประเภทอยากทราบครับว่า 10 ประเภทที่ว่ามีอะไรบ้างครับ
ในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 35 จังหวัดพังงาซึ่งอยู่ในสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษเราเปิดขึ้นมาเพื่อ รับเด็กนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มต้องการช่วยเหลือมากเป็นพิเศษตอนนี้คือรวมแล้วก็ 10 ประเภทเช่นว่าเด็กถูกบังคับ ให้ขายแรงงาน
ครับ
ในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 35 จังหวัดพังงาซึ่งอยู่ในสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษเราเปิดขึ้นมาเพื่อ รับเด็กนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มต้องการช่วยเหลือมากเป็นพิเศษตอนนี้คือรวมแล้วก็ 10 ประเภทแต่สำหรับที่นี่แล้วจริงๆแล้วก็คือมีเพียงบางส่วนเท่านั้นเองนะเช่นว่าเด็ก
ครับ
ประสบภัยสึนามิ
ครับอย่างที่นี่เนี่ยมีเฉพาะเด็กที่มาจากจังหวัดพังงาหรือว่าจังหวัดอื่นๆด้วยครับ
นะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเด็กพังงาและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเด็กที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงหรือจะอาจจะกล่าวได้ว่าแทบจะทั้งประเทศไทยก็มาได้
แล้วช่วงเวลาในการรับเด็กล่ะครับที่นี่มีหลักเกณฑ์ในการรับยังไงครับ
แนวปฏิบัติในการรับนักเรียนของเราละหนึ่งละในช่วงของก่อนที่จะเปิดภาคเรียนใหม่และนอกเหนือจากนั้นในระหว่างเรียนในแต่ละปีการศึกษาเนี้ย เราก็จะรับเด็กเข้ามาเรื่อยๆในกรณีที่เด็กมีปัญหาที่จะต้องการให้มาช่วยเหลือคือโดยสรุปว่าเรารับโดยไม่มีรอบไม่มีรุ่น
แสดงว่าหลักๆเลยที่นี่เนี่ยสร้างขึ้นเพื่อรองรับเด็กที่ประสบภัยธรรมชาติโดยเฉพาะเหตุการณ์สึนามิเมื่อปี 47 นักเรียนประมาณกี่คนได้ครับตอนนี้
ครับ ในปัจจุบันนี้นะในปีการศึกษา 2557 เนี้ยเรามีนักเรียนอยู่ทั้งหมด 688 คนเราจัดการเรียนการสอนก็ตั้งแต่ชั้นอนุบาล
ครับ ครับ
ประถมมัธยมต้นมัธยมปลายแล้วก็นักเรียนประกาศวิชาชีพปวชสายการโรงแรมและการท่องเที่ยว
อ๋อแสดงว่าพอถึงช่วงมัธยมศึกษาตอนปลายแล้วเด็กสามารถเลือกได้ว่าจะเรียนสายอุดมศึกษาหรือว่าสายอาชีพ มีทั้งสองประเภทสอนให้ที่นี่เลย
ครับ
ทีนี้ถามถึงหลักสูตรการศึกษาบ้างเมื่อกี้ผอ.เกริ่นไว้นิดหนึ่งแล้วว่าตอนช่วงจบม.ต้นแล้วเนี่ยเด็กสามารถเลือกได้ว่าจะเรียนต่อมัธยมศึกษาตอนปลายหรือว่าจะเรียนในระดับปวชใช่ไหมครับหลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์35จังหวัดพังงาที่โดดเด่นกว่าที่อื่นเป็นพิเศษนี่มีหลักสูตรอะไรบ้างครับ
เรามีฐานอาชีพทั้งหมด 29 ฐานอาชีพที่มีอยู่ในโรงเรียนเช่นว่าอาชีพในเรื่องของ โครงการตามแนวพระราชดำรินะตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแต่ที่เป็นไฮไลท์ของเราที่ ทั่วไปยอมรับสถานประกอบการยอมรับมากที่สุดก็สาขาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการโรงแรมเป็นหลักแล้วก็เรามีรีสอร์ทอยู่ในโรงเรียนด้วย
มีรีสอร์ทอยู่ในโรงเรียน
ครับเป็นรีสอร์ท
ทีนี้เชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยอยากเห็นแล้วว่าโรงเรียนที่มีโรงแรมและรีสอร์ทอยู่ภายในโรงเรียนเลยเนี่ยเป็นหน้าตาแบบไหนลักษณะยังไงแล้วเด็กๆที่นี่เนี่ยเขาเจ๋งกันขนาดไหนบ้างผอ.ครับอยากเห็นแล้วให้ใครพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับเดี๋ยวต้องดูว่าลูกๆเดินผ่านมาทางนี้หรือเปล่านะโอเคเอาลูกๆมาพอดีเลยนะเชิญมาทางนี้หน่อยดิมาเจอกับพี่ตูนพอดีพี่ตูนเขามาเยี่ยมโรงเรียนเรา
สวัสดีค่ะพี่ตูน
สวัสดีครับ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
งั้นผอ.ครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเยี่ยมชมรีสอร์ทแล้วก็โรงเรียนหน่อยนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับผอ.อีกรอบหนึ่งครับขอบคุณผอ.มากครับ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาสามาพังงารีสอร์ทยินดีต้อนรับค่ะ
นี่ต้อนรับกันเป็นทางการมากๆนะฮะพร้อมหน้าพร้อมตาในล็อบบี้เรียบร้อยแล้วพี่ต้องทำยังไงบ้างครับ
มากี่ท่านครับ
มาคนเดียวครับ
พักกี่คืนครับ
คืนเดียว
เซ็นตรงนี้เลยนะครับ
ตรงนี้เหรอ
ครับผม
นี่น้องๆก็ทำงานกันมืออาชีพมากเลยนะมีอาจารย์คอยสอนไหมครับ
มีค่ะจะมีอาจารย์จักรพงศ์นะคะที่คอยสอนน้องๆให้เป็นมืออาชีพแบบนี้นะคะ
อาจารย์จักรพงศ์ อยากให้อาจารย์จุ๊บขยายความนิดนึงครับว่าทำไมต้องเป็นการโรงแรมการท่องเที่ยวแล้วที่นี่มีหลักสูตรการเรียนการสอนยังไงบ้างครับ
นโยบายของ โรงเรียนเนี่ยนะครับคือเน้นให้นักเรียนมีการศึกษา
ครับ
แล้วก็มีงานทำเราเห็นว่า บริบทของโรงเรียนที่จัดตั้งอยู่เนี่ยครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
คือทำเลนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลย
ใช่ครับมีโรงแรมเป็นส่วนใหญ่ครับเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องไปหาหลักสูตรนะครับที่มัน
ครับ
ควบคู่กันกับนักเรียนที่สามารถเรียนได้นะครับแล้วก็มีวิทยาการอาชีพที่รองรับอยู่ด้วยครับ
ครับหลักสูตรนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
หลักสูตรนี้เปิดมา6 ปีแล้วครับ
6 ปีผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ได้รับผลตอบรับดีเยี่ยมครับ
ครับ
เพราะว่าสถานประกอบการตอบรับเรามาเนี่ยเราต่างหากที่ผลิตไม่เพียงพอกับความต้องการครับผม
เหรอฮะ โอ้กลายเป็นว่าความต้องการของตลาดมากกว่าจำนวนนักเรียนที่ผลิตได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากรู้ว่าปวช 1 2 3เนี่ยมีลำดับขั้นตอนการเรียนยังไงบ้างครับ
ปวช 1เนี่ยเราก็จะเน้นแต่ทฤษฎีให้นักเรียนก่อน
เช่นยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็จะมีการเรียนในห้องปฏิบัติการจริงของโรงเรียน
ครับ
นะครับโดยเราจะมีเป็นศูนย์ฝึกวิชาชีพของนักเรียนนะครับในโรงเรียนนะครับหลังจากนั้นก็จะ มีการได้ฝึกประสบการณ์จริงนะครับในชั้นระดับปี 3 ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนเนี่ยครับที่ต้อนรับคุณตูนเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นเด็กที่ ด้อยโอกาส10 ประเภท
เราได้ทราบถึงหลักสูตรการเรียนการสอนของที่โรงเรียนแห่งนี้กันไปแล้วนะครับทีนี้อยากเห็นห้องพักของจริงแล้วครับอาจารย์จุ๊บครับ
อ๋อได้เลยครับเดี๋ยวจะให้ นักเรียนนะครับพาคุณตูนไปที่ห้องพักนะครับ
ผมครับเป็นน้อง ผมชื่อนายสิทธิเดชสิงหาสอนครับ เขาชื่อนายสิทธิเดชสิงหาสอนครับชื่อเล่นชื่ออ๊อกครับ พี่ของผมพิการทางการได้ยินครับ
หนูมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ตอนปวช.1ค่ะ เพราะว่าพ่อแม่เสียชีวิตแล้วก็ที่บ้านมีฐานะยากจนค่ะ
ที่หนูมาเรียนโรงเรียนนี้ก็เพราะว่าอยู่ใกล้หมู่บ้าน และก็แม่ของหนูตายตั้งแต่หนูป.1 ค่ะ
คุณครูก็เลยแนะนำให้มาที่นี่ค่ะ แล้วก็หนูก็สืบค้นข้อมูลด้วย แล้วก็พบว่าที่เนี่ยเขามีการเรียนฟรี แล้วก็ถ้าเรียนดีเนี่ยก็จะได้ทุนค่ะ
คือว่าผมคิดว่ามาเรียนสายนี้ สามารถจบไปประกอบอาชีพได้เนื่องจากมีโรงแรมในจังหวัดพังงาเยอะแยะมากมายครับ
อยากมีความฝันเป็นของตัวเองก็คือคุกค่ะ
หนูก็อยากจะขอบคุณโรงเรียนนี้มากๆค่ะ ถ้าหนูไม่ได้โรงเรียนนี้ หนูก็อาจจะไม่มีอนาคตที่ดีอย่างในทุกวันนี้ก็ได้ค่ะ
ผมดีใจครับที่ได้รับโอกาสจากที่นี่ครับพี่ผมก็เหมือนกันครับ
มาแล้วมาแล้ว ใครมาปลุกแต่เช้าอุ้ย มาทำอะไรกันแต่เช้าเนี่ย
ที่พี่ตูนนัดไว้ไงคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาพี่ตูนไปดูการเรียนการสอนของปวชทั้งหมดเลยค่ะ
เออจริงด้วยเกือบลืมเลยว่านัดไว้โอ้โหนี่8 โมงเช้าแล้วนี่
ค่ะ
แล้วไปดูอะไรกันบ้างอะวันนี้
อุ้ยเยอะแยะเลยค่ะ
โอเคโอเคไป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 กันเลยครับ ไปเดินทาง
ไปเลยค่ะ
โอ้โหท่าทางแต่ละคนนี่กำลังมีสมาธิกับการแกะสลักกันมากเลยนะฮะ
แล้วก็นี่คืออาจารย์นงรัตน์นะคะที่สอน ฆากรรมอยู่ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับรบกวนคุยกับอาจารย์นงรัตน์นิดนึงนะฮะทำไมถึงต้องเรียนแกะสลักครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เพราะว่าได้ส่งเสริมอาชีพให้กับเด็กเป็นที่ตลาดต้องการของทางโรงแรมในละแวกนี้ค่ะ
อ๋อโรงแรมนี่ก็จะมีหลายส่วนด้วยกันนะฮะอันนี้คืออาจจะไปใช้ในงานครัวงานประดับได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าแต่ว่าแกะสลักนี่น่าสนใจจังเลยน้องกิฟพอจะสอนพี่ตูนแกะสลักหน่อยได้ไหม
มาเลยค่ะพี่ตูน
ไอ้นี่ใช้ยังไงเนี่ย
อย่างนี้ค่ะหมุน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 
เนี่ยเหรอ โอ้โหมีดคมนะฮะแล้วไงต่อ
อย่างนี้ค่ะ อี
จับเหมือนจับปากกาเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะจับอย่างนี้ค่ะ พี่ตูนสอนยากจังเลยอย่างนี้ก็ไป
เอางี้ พี่ว่าพี่ไม่ไหวเลยพี่เป็นพิธีกรเหมือนเดิมดีกว่าว่าเดี๋ยวดูผลงานของน้องๆแล้วเราจะไปไหนกันต่อเนี่ย
เออขอไปก่อนได้ไหมคะ
ขออุบไว้ก่อนนะโอเคงั้น
ค่ะ
มาแล้วคราวนี้เราจะไปไหนต่อดีครับ
เราจะไปห้องสอบ
เดี๋ยวแบ่งให้เพื่อนพูดมั่งนี่เดี๋ยวยังไม่ได้คุยกับน้องไหมน้องสายเลยน้องไหมเรารู้ไหมเนี่ยเราจะไปไหนกันต่อดีครับ
Are you ready?
โอ้ yes yes
Go to a silent room.
เอ๊ะทำไมอยู่ๆน้องไหมพูดภาษาอังกฤษกับพี่ครับ
จะพาพี่ตูนไปห้องฝึกปฏิบัติการภาษาอังกฤษค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ค่ะ Let's go.
Let's go ด้วยไปกันเลยครับถึงยังอ่ะ
ถึงแล้วค่ะ This is a silent room.
อ๋อที่นี่เองที่ไว้เรียนภาษาอังกฤษกัน
ใช่เลยค่ะ
เอาเลยครับตอนนี้หลักสูตรการเรียนการสอนของห้องนี้ก็จบชั่วโมงเรียนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอคุยกับอาจารย์ทั้งสองท่านหน่อยนะฮะคุณครูเจนและคุณครูวิวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Good afternoon Mr. Will. You can speak Thai? จิบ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 โอ้แปลว่าสบายมากนะฮะอยากรู้ว่าการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่นี่เนี่ยแตกต่างจากโรงเรียนทั่วไปยังไงครับทำไมต้องมีคุณครูถึง2คนด้วยกัน
ก็คือเราจะมี volunteer นะคะที่โรงเรียนเป็นเจ้าของภาษาโดยตรงเลย ซึ่งเราจะสอนคู่กับครูไทย ซึ่งครูไทยเนี่ยจะต้องเข้าเป็นคู่กับ volunteer ทุกคาบ ก็คือ เราต้องการให้เด็กเนี่ยค่ะได้ใช้ภาษาจริงๆกับเจ้าของภาษาฝึกด้านการสื่อสารในโรงแรมหรือว่าการทำงานในอนาคต
ถามคุณครูวิวนิดนึงนะฮะว่ายากง่ายขนาดไหนครับมาสอนที่นี่ครับ
It's difficult for teach them.
It's not difficult to teach these students, especially when we have a Thai teacher to be with us. So that means we can speak to students in English
Yes.
and get them more used to hearing English instead of teaching English from only a Thai perspective. We get it from an English and a Thai perspective, so the students are able to hear what native English speakers sound like.
เพื่อความสมบูรณ์แบบในการแปลความหมายเชิญคุณครูเจนครับ
<laughs> ขอบคุณคือคุณครูวินบอกว่าไม่ยากเลยที่จะสอนเด็กที่นี่เนื่องจากเราจะมีคู่ก็คือเข้ากับครูไทยแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเด็กไม่เข้าใจใช่ไหมคะครูไทยเนี่ยก็จะแปลภาษาไทยเพื่อให้เด็กเข้าใจมากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวผมขอลองถามน้องสักคนหนึ่งแล้วกัน คนนี้แล้วกันฮะยืนขึ้นเลยชื่ออะไรครับ น้องเอื้องน้องเอื้องได้เอาไปใช้จริงบ้างไหมหลังจากเรียนในห้องแล้วภาษาอังกฤษที่ครูสอนเนี่ยครับ
ได้ใช้จริงค่ะในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในโรงแรมค่ะ
ฝึกประสบการณ์วิชาชีพในโรงแรมเอ๊ะมันคืออะไรครับครูเจนครับ
อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของโรงเรียนเลยนะคะคือว่าโรงเรียนเนี่ยจะทำ MOU กับโรงแรมในพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็ในจังหวัดภูเก็ตหลายๆแห่ง
อ๋ออย่างโรงแรมที่ดิวไว้ที่ทำ MOU ไว้นี่อย่างเช่นที่ไหนบ้างฮะ
เช่นเดอะแซนค่ะ
เดอะแซนอ๋อตรงนี้เอง
ที่เขาหลักใช่ค่ะใกล้ๆตรงนี้
โรงแรมดังของพังงาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าของจริงเป็นยังไงมีน้องๆที่โรงเรียนแห่งนี้อยู่ที่เดอะแซนไหมครับ
มีค่ะถ้างั้นเดี๋ยวคุณครูจะติดต่อกับทางโรงแรมให้
โอ้โห
เลยดีกว่า
ขอบพระคุณมากๆเลยครูเจนครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครูวิวด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมและน้องๆทั้ง3คนก็มาอยู่ที่โรงแรมเดอะแซนส์เขาหลักบายกะตะธานีรีสอร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนเราฝึกงานกันที่นี่ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
นี่แค่ป้ายข้างหน้ายังใหญ่ขนาดนี้ไม่รู้ข้างในจะใหญ่ขนาดไหนไปไม่ถูกแน่นอนทรายพาไปถูกไหมครับ
เดี๋ยวตามเข้ามาดูเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ โอ้โหโรงแรมนี้ทั้งสวยทั้งใหญ่โตมากเลยว่าแต่ว่าเราจะเริ่มต้นจากที่ไหนกันก่อนดีครับ
งั้นเรามากันเหนื่อยๆเดี๋ยวจะพาไปหาเครื่องดื่มอะไรเย็นๆทานก่อนก็ได้ค่ะ
เยี่ยมเลย งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวสั่งเครื่องดื่มก่อนนะสวัสดีครับอุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่มันฝาแฝดที่โรงเรียนเมื่อวานนี่นา
ครับผม
มาทำอะไรที่นี่ครับ
ผมมาฝึกงานที่นี่ครับ
อ๋อฝึกงานอยู่ที่เดอะแซนเหรอตรงบาร์เครื่องดื่มนี่เลย
ครับ ครับ
แบบนี้ก็ต้องทำเป็นใช่ไหม
รับอะไรดีครับ
เอาเป็น fruit punch ละกัน
มาค่ะพี่ตูนมานั่งตรงนี้ก่อนเลยค่ะ
งั้นพี่นั่งนี่เลยนะโอ้ยขอบคุณครับแม่บริการดีจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ฟู้ดพันมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
มาแล้วโอ้ย หน้าคุ้นๆนะเรา
ค่ะ
นี่น้องปูนี่
ค่ะ
มาฝึกงานที่นี่เหมือนกันเหรอ
ค่ะ
เมื่อกี้เขาเป็นบาร์เทนเดอร์แล้วเราทำตำแหน่งอะไรอ่ะ
เวทเทรดค่ะ
อ๋อเป็นพนักงานเสิร์ฟหญิง
ค่ะหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
โอเคตามสบายเลยครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะพี่ตูนงั้นพวกหนูขอตัวไปช่วยน้องๆก่อนนะคะ
อ๋อต้องไปช่วยน้องเหมือนกันเหรอโอเคตามสบายเลยขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
หลังจากเราได้เห็นการทำงานแบบมืออาชีพของน้องๆกันไปแล้วนะครับคราวนี้เรามาคุยกับผู้จัดการโรงแรมเดอะแซนแห่งนี้กันบ้างดีกว่าครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงนี่นัด ทางผู้จัดการไว้ไม่รู้ว่ามาหรือยังนะ อุ้ยมาพอดีเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สุดานะฮะพี่สุดาเชิญนั่งเลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะใช่ ขอบคุณค่ะ
ไปทำข้อตกลงร่วมกับทางโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 35 จังหวัดพังงาได้ยังไงครับ
ก็ ก่อนที่นะคะก็คือเริ่มแรกคือเราเนี่ยเข้าไปหาโรงเรียนว่าโรงแรมเราเปิดใหม่ที่เขาหลักนะคะแล้วก็เราต้องการที่สนับสนุนโรงเรียนให้การศึกษาหรือว่าให้นักศึกษาได้มาฝึกงานที่เดอะแซนโดยที่เรา มีการ MOU กันก็คือตกลงกันว่าทุกปีเนี่ยคุณสามารถส่งให้เราได้เท่าไหร่นะคะปีที่ผ่านมาก็ที่ได้สัมผัสกับน้องๆเขานะคะทั้งหมด9คนก็ คือลักษณะของน้องๆเขาเนี่ยคือขยันนะคะเป็นคนขยันและก็ใฝ่ที่จะเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ทุกอย่างด้วยแล้วก็ปีที่แล้วที่ฝึกเสร็จเนี่ยเราก็อยากได้เขาทำงานนะคะแต่น้องก็บอกว่าให้โอกาสเขาไปศึกษาต่อเราก็ยินดีค่ะ
ครับ ครับ อ๋อยังต้องเรียนให้จบก่อนนะฮะ
ค่ะใช่ใช่
นั่นแปลว่าพอเรียนจบปุ๊บตำแหน่งงานจริงเนี่ยรองรับแน่นอน
ใช่
เอาเลยครับคุณผู้ชมจนถึงตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทราบการทำงานร่วมกันระหว่างโรงแรมกับโรงเรียนแล้วนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่สละเวลามาร่วมพูดคุยนะครับพี่สุดาครับขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะไม่รู้ว่าเด็กๆฝึกงานถึงไหนกันแล้วอ้อ
พี่ตูนคะได้เวลากลับโรงเรียนแล้วค่ะ
เอ้านี่หมดเวลาฝึกงานแล้วเหรอโอ้เร็วมากเลยงั้นวันนี้ขอบคุณมากๆขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่สุดาคร
ค่ะขัอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับปะกลับโรงเรียนกัน ไปเลย แล้วงั้นวันนี้ขอบคุณมากๆนะขอบคุณทั้ง3คนเลยขอบคุณ3สาวด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณค่ะบ๊ายบายโชคดีตั้งใจเรียนนะแล้วเจอกันสู้ๆ คุณผู้ชมครับนี่คือความสามารถและความตั้งใจจริงของน้องๆกลุ่มนี้จากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 35 จังหวัดพังงาด้วยโอกาสที่เขาได้รับมาแล้วเขาทำมันได้ดีที่สุดอย่างเต็มความสามารถครับแต่ภารกิจของผมยังไม่หมดเท่านี้อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการนะครับว่าหลังจากคุยกับน้องๆกลุ่มนี้หลังจากเดินชมโรงเรียนดูภารกิจของน้องๆจนทั่วแล้วผมจะกลับไปพบกับท่านผู้อำนวยการอีกหนึ่งรอบและตอนนี้ท่านก็รอผมอยู่แล้วแหละครับ ตอนนี้ผมกลับมาอยู่กับท่านผู้อำนวยการอีกรอบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เข้าสู่วันที่ 2 ของการเจอกันแล้วนะครับผอ.ครับในฐานะที่เห็นการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการของโรงเรียนมาตลอด 10 ปีทุกวันนี้มองย้อนกลับไป 10 ปีที่ผ่านมารู้สึกยังไงบ้างครับ
ภัยพิบัติสึนามิ ทำให้โรงเรียนบ้านบางสักนี้เสียหายไม่เหลืออะไรเหลือที่เสาธงเพียงต้นเดียว
ครับ
นะครับที่เราก็เริ่มมีอาคารชั่วคราวขึ้นมาเริ่มมีหอพักขึ้นมาก็นำลูกๆกลับมาสู่สถานศึกษาซึ่งเป็นบ้านของเขาอีกหลังหนึ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขาอบอุ่นเพราะนี่คือบ้านของเขา
ครับ
เขาได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์ชีวิตที่ทางโรงเรียนสร้างให้กับลูกๆสามารถ ยืนหยัดอยู่ในสังคมได้ถ้าหากอนาคตข้างหน้ารวมทั้งเด็กที่จบไปในหลัง10 ปีที่จบไปแล้วเนี่ย ที่ในปัจจุบันนี้รวม10 ปีเนี่ยเขาจบไปเขาก็สามารถที่จะยืนหยัดในสังคมได้มีอาชีพเป็นของตนเองได้10 ปีที่ผ่านมาเรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่เด็กได้รับความสำเร็จ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 35 จังหวัดพังงาแห่งนี้นะครับท้ายที่สุดนี้ผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการประสิทธิ์สถาพรจตุรวิทย์นะครับสำหรับความรู้ดีๆที่ส่งต่อให้กับผมและก็คุณผู้ชมทางบ้านรวมถึงสำหรับที่พักอาศัยเมื่อคืนนี้ด้วยขอบพระคุณผอ.มากๆครับ คุณผู้ชมครับแม้ว่าเหตุการณ์ภัยพิบัติสึนามิเมื่อ 10 ปีที่แล้วจะสร้างความเสียหายอันประเมินค่าไม่ได้ให้กับเด็กๆหลายสิบชีวิตที่อยู่ในเหตุการณ์แต่ด้วยโอกาสที่ดีทางการศึกษา 10 ปีผ่านไปน้องๆกลับมามีรอยยิ้มที่สดใสได้อีกครั้งด้วยโอกาสที่ทางสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.มอบให้กับพวกเขาทั้งกับน้องๆที่อยู่ในเหตุการณ์และกับน้องๆรุ่นหลังให้ได้มีโอกาสศึกษาต่อที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 35 จังหวัดพังงาแห่งนี้และได้กลับมามีกำลังใจที่เข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งครับและทั้งหมดนี้คือรายการแรงบันดาลใจแห่งความหวังรายการที่จะมาเพิ่มความหวังและเติมเต็มกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทุกๆคนกับผมวรัตน์ วานิชวัฒนากุลวันนี้หมดเวลาแล้วแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามชมและสวัสดีครับ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ